ทางสำนักงานของเราใช้ระบบการเซ็นเอกสารออนไลน์ที่มีชื่อว่า DocuSign น้องๆไม่ต้องไปหาดาวน์โหลดโปรแกรมเซ็นเอกสารออนไลน์ให้เสียเวลา แค่มีโทรศัพท์มือถือสมาร์ทโฟนเพียงเครื่องเดียวก็สามารถเซ็นเอกสารส่งกลับให้กับทีมงานของเราได้แล้ว โดยไม่จำเป็นต้องเข้ามาที่สำนักงาน สวัสดีครับ ผมทศวรรษจากสำนักงานบัญชี Gold Nuggets Accounting and Tax วันนี้เราจะพูดกันในเรื่องของการเซ็นเอกสารออนไลน์สำหรับลูกค้าที่ไม่ได้มาทำเรื่องภาษีและบัญชีที่สำนักงาน หลังจากที่น้องสรุปเคสกับนักบัญชีเสร็จแล้วเนี่ย ทางทีมงานของเราจะส่งเอกสารที่น้องต้องเซ็นให้ทางอีเมล เวลาเปิดอีเมลเพื่อเซ็นเอกสารออนไลน์นั้น น้องต้องเซ็นให้จบทำให้เสร็จกระบวนการ ไม่ใช่ว่าเปิดอีเมลขึ้นมาดูว่าต้องเซ็นตรงไหน แต่น้องกลับไปทำอย่างอื่น ไปทำกับข้าวไปอาบน้ำแบบนี้อีเมลที่เราส่งให้เซ็นออนไลน์นั้นจะเสียนะครับ เพราะฉะนั้นพี่ขอเตือนนะครับว่าน้องๆจะต้องเปิดดูอีเมลเพื่อเซ็นเอกสาร เมื่อน้องพร้อม ถ้าน้องยังไม่พร้อมก็อย่าเพิ่งเปิดอีเมลเซ็นเอกสารนั้น ทางทีมงานจะกำหนดจุดกำหนดตำแหน่งไว้แล้วว่าน้องจะต้องเซ็นตรงไหนบ้าง พอถึงตำแหน่งที่น้องต้องเซ็นตำแหน่งสุดท้าย น้องจะเห็นสัญลักษณ์รูปคลิปหนีบกระดาษ น้องต้องกดไปที่สัญลักษณ์รูปคลิปหนีบกระดาษ เพื่อแนบรูปพาสปอร์ตมาด้วย เพราะฉะนั้นก่อนที่น้องจะเปิดอีเมลเพื่อเซ็นเอกสารพี่แนะนำให้น้องเนี่ยนำโทรศัพท์มือถือไปถ่ายรูปหน้าพาสปอร์ตตัวเองชัดๆเอาไว้ก่อน เพราะว่ามันจะมีขั้นตอนที่น้องจะต้องมีการแนบรูปพาสปอร์ตมาด้วย เมื่อเซ็นที่สุดท้ายเรียบร้อยแล้ว และแนบรูปพาสปอร์ตมาเรียบร้อยแล้ว น้องจะต้องกดคำว่า finish finish ที่แปลว่าเสร็จสิ้นหรือจบ ทางพี่จึงได้รับเอกสารที่น้องเซ็นกลับมา หลายๆ คนเซ็นเอกสารออนไลน์เรียบร้อย มีการแนบรูปพาสปอร์ตมาเรียบร้อย แต่ลืมกดหรือไม่ได้กดคำว่า finish ทางทีมงานของเราก็จะไม่ได้รับเอกสารที่น้องเซ็นกลับมานะครับ พอทำทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย ในระบบ DocuSign จะมีการถามว่าน้องต้องการที่จะเก็บสำเนาที่น้องเพิ่งจะเซ็นเสร็จไว้ทางฝั่งน้องหรือเปล่า ถ้าน้องต้องการที่จะเก็บไว้น้องก็สามารถที่จะ create account กับทาง DocuSign ได้เลย แต่ถ้าน้องไม่ได้สนใจอยากจะเก็บเอกสารที่น้องเพิ่งจะเซ็นเสร็จกลับมานั้นไว้ทางฝั่งน้อง น้องก็สามารถที่จะออกจากหน้าจอนั้นได้ทันที เมื่อทำการเซ็นเอกสารออนไลน์ผ่านระบบ DocuSign เสร็จเนี่ย พี่แนะนำให้น้องแจ้งเตือนหรือทักไปที่เจ้าหน้าที่แอดมินของเพจบัญชีภาษีออสซี่ของเรา ให้เจ้าหน้าที่ดูว่าเอกสารที่น้องเซ็นกลับมานั้นแนบพาสปอร์ตกลับมานั้นถูกต้องหรือเปล่า หลังจากที่เจ้าหน้าที่แอดมินตรวจเรียบร้อยแล้ว ทางพี่ทีมนักบัญชีก็จะส่งเอกสารนั้นไปที่หน่วยงาน เอ ที โอ หน่วยงานสรรพากรของประเทศออสเตรเลียนะครับ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้ดีเป็นประโยชน์ แล้วก็อยากจะสนับสนุนเพจบัญชีภาษีออสซี่ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้กับ Facebook ของเราบัญชีภาษีออสซี่ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ